ไปแล้วครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ครับ พาบ่าวเอกไปบุกโรงทานครับ เฮ้ย เฮ้ย แซงคิว แซงคิว แซงคิว
ไม่พอไม่ไอ้คน
ไป
ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่
<laughs>
ลูกนิมิตลูกสุดท้าย ไปถามคณะกรรมการดูโยม เผื่อท่านลดราคาให้นะ หรืออาจจะเพิ่มราคาก็ไม่รู้
เจ้าได้หรอพ่อ
จาก 3,000 อาจจะเป็น 5,000 ก็ไม่รู้ หรือจาก 3,000 อาจจะเป็น 1,500 ก็ไปถามคณะกรรมการดูนะ
หนูก็ยังหาไม่ต้องอาย
สุดท้ายแล้วโยม สุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับ
หนูอยู่ ม.ไหนแล้ว ม.6 โอ้ จะจบแล้วนี่ เดี๋ยวก็
จิตอาสาค่ะ
โอ้ จะจบแล้ว
หนูจะเอาเมียหรือเอาผัวลูก
เอ้ย จะจบ ม.6 แล้ว เดี๋ยวก็ต้องต่อมหาลัย
เจอมหาลัย
ถ้าเจอมหาลัยก็คงจะแพง ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้พระเอกเอก
ผมเองเอาตัวไม่รอดแล้วครับผมตอนนี้
เดี๋ยวให้พระเอกเอกดูแล ได้ไหม ได้ไหม
โอ้ย ให้ผม
เดี๋ยวน้องจะชงกาแฟให้กิน เอากาแฟกี่แก้ว
ไม่ แค่นี้ก็ใจสั่นแล้ว
ออกมาที่วัด หรือว่าญาติที่อยู่ที่นี่ก็ให้โทรศัพท์บอกพ่อนาค ญาติพี่น้องออกมาที่วัดชัยมงคลได้เลยนะ แดดก็จริงโยม แต่ว่ามีลมพัดผ่านเป็นระยะระยะโยม มีลมพัดผ่านตลอดนะ ทำให้บรรยากาศวันนี้นี่ ถึงแม้จะแดดจ้าแดดร้อน แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค ยังไม่เป็นอุปสรรค เอาโยม ลูกนิมิตเหลืออยู่ลูกเดียวนะ ติดต่อพระอาจารย์เอได้เลย ลูกสุดท้ายแล้ว ไม่มีอีกแล้วนะโยมนะ หมดลูกนี้คือหมดเลยบ่มีแล้ว
เอก
เหลือแต่ลูกโป่งหมดแล้วบาดนี้ ลูกโป่งมื้อแลงแล้ว
ครับ สวัสดีครับ ไปกองอำนวยการ ไปทำบุญแหน่ ไปทำบุญแหน่ โอ้ พี่ครับ ใครจะทำบุญมาทำบุญเด้อ FC นี่ มีดตัดลูกนิมิตคร
สามัสี่ห้าโอ้
บ
เอาไฟ มันตัดตัวเราก็นะ
เหลือหนึ่งลูก เท่าไหร่ครับ
นะเหลืออยู่ลูกสุดท้ายเด้อ
1,000 3,000
โอ้เจ้าของสาวน้อย
เท่าไหร่นะ
เพชรบ้านแพงมาแล้ว
3,000 โอ้
พ่อจูบอกมาจองจากลูกบ่
299นี่ได้ลูกได้มีด
บอกพ่อจูมาจองมีดเหล็กน้ำพีเนาะ
อ๋อ
10,000 บาท มีหนึ่ง
299ได้รุ่นนั้นนะครับ
เล่ม นะหนึ่งเล่ม
อ๋อ
โยมจ้าโยมจ๋าเหลือเวลาชั่วโมงหนึ่งนะโยมเนอะ เชิญทำบุญกันเถิดประเสริฐนักบุญนั้นจะส่งผลดลสนอง
299 299ได้เล่มเดียว
ไม่ถึงชั่วโมงเพราะว่าตอนนี้ 11:03 นาที
ดีครับ
ครับ
กราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปรับฉันภัตตาหารเพล
299
ที่บริเวณศาลาโรงครัว
อันนี้ มีเล่มนี้ได้ตัดนิมิตได้ไหม
โรงฉันในเวลานี้ขอกราบนิมนต์ครับ
อ๋อ
ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์ทุกรูปรับฉันภัตตาหารเพลในเวลานี้
เอา
ขอกราบนิมนต์ครับตอนนี้ขออนุญาต ยันนพเก้า นะครับยันนพเก้ามีจำนวนจำกัด
เอาครับ เล่มหนึ่งใช่ไหม 299ใช่ไหม
นะครับหลวงพ่อ
3,000หลังจากที่ไปจ้อง มีด ตัดหวายครับ ทำบุญกับวัด ชัยมงคลครับ ก็เลยบุกครัวครับพี่น้องครับนี่บุกครัววัดครับ มากินข้าวเฮ้ย เพื่อน กินข้าว กินข้าวกินข้าว
มองใหม่เดี๋ยวไปตั้งเขากันเอาไปใส่หน่อย
โอ้ยโอ้ย มามาครับกินข้าวครับเข้าวัดครับ
พี่ครับจานนึง เฮ้ยหยุดไรก่อน มึงทายมึงทาย
ข้าวนำกัน พี่น้อง
กินข้าวมาหาครับ
มาเด้อครับกินข้าวนำกันพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
บอกผู้สาวหน่อย
นี่ๆๆเพิ่นต้องสั่นแซ่บ พุ่นพุ่นพุ่น
ทิศทำผมดูเอาเออที่ก็ได้
กลางคืนฉันเป็นนางฟ้า
ตอนเช้ามาจะเป็นพ่อลุง
ตอนเช้ามาเธอเป็นพ่อรุง กินหลายๆกินให้อิ่มอิ่มแล้วก็ไปนอน นอนแล้วก็เต้นซ่าๆ บ่ต้องยมแห้งๆ
มีตัดอ้อยถอยมันอยู่ดิ บอกพี่หนุ่มบอก
บริวารมัวแต่ไปเดินหาลูกนิมิต ไม่ทันตัดกับเขา
มาเมียที่หน้าผากก่อน
หลายท่านมองดูว่าไม่น่าจะเกิดเรื่องแบบนี้
ตกใจไหมมันจะมาเจอ
ทุกวัดเลยนะ มีทุกวัดจริง
ไอ้ล่ะเห็นซูมเรื่องฮะ
ตอนนี้เจ้าภาพลูกนิมิต ให้เข้ามานั่งเลยแล้วเดี๋ยวผมจะชี้แจงการปฏิบัติ
เพื่อน กินก็ยังฝืนนะวะ
นี่นะเราจะ
จะหน้าตาก็ฝืนกินเหรอ
ขออนุญาตตอนนี้ อาจารย์จะของงดเสียง บุญทางลูกแล้วนะ
เอก หันอย่างอาจารย์ใจได้หน่อย
จะบูชา
อาจารย์ใจมือแสก
ที่เข้าพิธี
ผมจ้องไว้
ตั้งแต่วันที่
อมยิ้มเลยนะอมยิ้มเลยนะ
เอ๊ะ อาจารย์ใจมือแสกไหม เป่าไปนำกันแน่ไปนำทุกคืนทุกคืน
เลือกเอาวันที่มีสีวันเกิด
ก็หวานไปไหมอ่ะ
ไม่
เลือกรับได้เลยนะครับ
แต่มาตัวพี่แม่แต่ก็ว่าป้องตัวพี่
เตรียมเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับ เราจะเตรียมเข้าสู่พิธีการแล้ว
โอ้มาผมแม่นหมาเจ้าเลยบอกว่าไอ้ป้องผมเลย
หาเองแล้ว เก้าอี้ที่นั่ง
โอ้ย พลาดแล้วเจ้า
ผู้ร่วมพิธี
มือแรงมือแรงเขาห้องไม่ได้เลยเจ้า
เก้าอี้อยู่ตรงไหน ตอนนี้ให้ยกมาประรำพิธีได้เลย
เป็นอย่างที่ยังครับ
ยกมานั่งได้เลยนะครับ ให้ยกเก้าอี้มานั่งได้เลย ที่เราจะเตรียมเข้าสู่พิธีการแล้ว เราจะเตรียมเข้าสู่พิธีการแล้วนะครับ ท่านใดจะบูชาดอกไม้ธูปเทียนแผ่นทองปิดทองลูกนิมิต มีเวลาอีก 20 นาที คณะกรรมการ
ประชุมด่วน
หลุมลูกนิมิตเตรียมความพร้อมนะครับ คณะกรรมการหลุมลูกนิมิตคณะกรรมการที่จะยืนป้องกันประตูทั้งสี่ทิศ
แม่นไหม
แมนมาแรกเขาประชุมไงเปิดหน้าไหมนะ
ประชุมไง
แมนประจำเดือนเลย
สี่ท่านนะครับที่แต่งชุดขาว
คนขับรถบัสก็สิถึกด่าเพราะว่าออกไปเตยดุ
มือไหนอีก
มื้อนี้ล่ะ
มึงเห็นอยู่ไหนอีก ไปเห็นอยู่ไหนอีก
มีคลิปมีคลิป
เพื่อนน่ะ เห็นอยู่ป่ะ
อ่า
กูเห็นมึงจ้องกูอยู่กูลบนายเลยเห็นนายเลย กูเอาหมวกเป็นยังไง เห็นเลย
เขาบอกว่าคนขับรถบัสต้องนอน
กูก็นอนเลยน่ะตี 2
ตื่นเนี่ยปะเนี่ย ตื่นตี 3
โอ้โห
ตื่นตี 3เห็นออกไปเตยกับเขาเสย
ตอนไหนผมแม่น่ะ
มันมากมาสี่ปี บุรีรัมย์
เนาะแต่มันติ้นสินสีดำแห่งสีงามเลย
ตอนนี้ขออนุญาต
อีหลี
จังหวัดไหน
บุรีรัมย์เนี่ย นี่เด้นี่ตีนสินสีแดง
ใช่สินตีนแดงเป็นเอกลักษณ์
ลาว เฮ็ดทางลาว
ฮะ
ที่ประเทศลาว มันจะไม่ได้
ไอ้บ้าเอ้ย
อ้าวมึงเคยเห็นประเทศลาวเห็นไหม เขากินข้าวไหมครับ
เอ็ดบุญเอ็ดบุญกับเพื่อนวะ
ได้เฮ็ดบุญอยู่ไป
เอามา1,000
ออกกันได้ปะ
ออกได้
ไปอ่ะ
เออ
โอเคออกกัน
ตัดไหว
ได้ล่ะออกกันนะ
เออ
ได้ล่ะ
อีหลีเลย
ตัดมือนี่หรือตัดมือ
ตัดมือนี่บ่ายโมงนี่เขาจะตัดแล้วนี่ จองแล้วจ่ายแล้ว ว่าสิเอาลูกใหญ่ในโบสถ์แหละแต่ว่ามันฮ้อน ก็เลยเอาข้างนอกดีกว่ามันเย็น
เข้าใจ
เออเอาลูกบริวาร
อย่าไปเข้าโบสถ์นะ
เออเข้าโบสถ์ไปได้มันฮ้อน
เข้าใจเข้าใจ
ก็เลยจ้องลูกบริวารข้างนอกให้มันเย็นๆดีกว่า
คนเคยเข้าแต่รีสอร์ทไปเข้าโบสถ์บ่ได้เลย
เออ
โป๊ะแล้ววันนี้
เออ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 
คลิปนี้บ่ผ่านครับคลิปนี้บ่ผ่าน
เออ
คลิปนี้บ่ผ่าน
เออสูนั่นละมาบ้านใดก็หายบ้านนั่นลูกเอกเก่าลูกอยู่ในโบสถ์มันฮ้อน แล้วก็ได้นั่งหน้าพระรำพิธีครับ
ลูกบริวารจังลูก
ท่านโสพลท่าล่ำนะก็เลยประกล้านั่ง
ลูกบริวารมันหลายร้อยอยู่บ่
เท่าไหร่บ่หลาย39วะเท่าไหร่นี่
มีซ่าเอาไปบ้าน
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนีพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสิไปตัดหวายเดิมไปตามคลิปหน้าครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ